วันนี้เวลา 16:10 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปทอดพระเนตรงานการแสดงดนตรีการกุศลเพชรรัตน์การุณซึ่งมูลนิธิเพชรรัตน์ราช โดยมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาร่วมกับสมาคมเพอรานาการประเทศไทยโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและบริษัทอนุภาคและบุตรจำกัดจัดขึ้นณภัตตาคารบลูเอเลเฟ่นท์ภูเก็ตอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนำบทเพลงอันทรงคุณค่าจากโน้ตเปียโนที่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีโดยทรงขับร้องมาถ่ายทอดการแสดงผ่านการขับร้องโดยนายกรวิทย์เทพสถิตณอยุธยาบรรเลงดนตรีโดยวง Thailand Soloist Chamber และศิลปินที่มีชื่อเสียงเพื่อหารายได้สมทบทุนโครงการก่อสร้างอาคารหอพักนักเรียนให้แก่โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อรองรับนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนักเรียนที่มีปัญหาครอบครัวและนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอัตราเพิ่มมากขึ้นเป็นการสนองพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในด้านสังคมสงเคราะห์และการศึกษาแก่นักเรียนด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ซึ่งแต่เดิมชื่อโรงเรียนหลวงเปิดทำการสอนราวปี 2445 ต่อมาในปี 2457 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อใหม่ว่าโรงเรียนห้องสอนศึกษาและในปี 2522 สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงรับโรงเรียนห้องสอนศึกษาไว้ในพระอุปถัมภ์นับเป็นโรงเรียนสุดท้ายก่อนที่พระองค์สิ้นพระชนม์และทอดพระเนตรการจัดแสดงเครื่องประดับของข้าราชบริพารในสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีซึ่งมอบให้มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนารวม 27 ชิ้นมาประมูลเพื่อนำรายได้สมทบทุนโครงการก่อสร้างอาคารหอพักนักเรียนดังกล่าว